ให้
ครับพี่นุ่มผิดหวังครับ
ให้หัวหน้าค่ายผิดหวังเลยวันนี้
ครับ
เป็นไงบ้างเครื่องมันร้อนช้าหรือไง
ก็ต่อยตามเกมเราครับก็ต่อยเกมนี้ก็ต่อย
อ่า
ต่อยอย่างนี้ครับ
ไปตามเกมคือยังไงเอาอธิบายฟังนิดนึง
ก็ ยกหนึ่งยกสองเราก็เก็บอาวุธเขาครับ
อ๋อ
ยกสามยกสี่ก็เดินครับ
มีน้อยสี่หมื่นเองบางมา
เหรอเอาอยู่ช่วงยกไหน
ก็อะไรนะครับ
เอาอยู่ช่วงยกไหน
ช่วงยกสามครับ
ยกสามต้นคอคล้องคล้องได้นี่แทงเข่า
คล้องได้ก็รู้แล้วครับ ครับ
มั่นใจเลยใช่ไหมยกสามนี่มั่นใจเลยใช่ไหม
ก็มันมั่นใจมากครับมั่นใจแต่คล้อง้ได้เราก็มั่นใจมวยเข่าครับคล้องได้มั่นใจครับ
โอ เออเออเออแรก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 นี่เขาที่เขาลุยเข้ามาเดี๋ยวตกใจบ้างไหม
ครับ
มีไหม
ก็ก็ต่อยตามเกมเราก็เราก็ตั้งรับอย่างเงี้ยตลอดครับ
โอ้โหวันนี้ตามเกมเป็นชัยชนะครั้งที่เท่าไหร่ของเราแล้วเนี่ย
ครับ ครั้งที่เจ็ดครับ
เอาอาชีพก่อนเก่ง
ฮะ
ครั้งที่เจ็ดครับ
เก่ง
ครั้งที่
เอาอาชีพก่อนบังโดนหน้า
เอ้า
ทีมงานดุนหน้าราม
บางบางโดนบางโดนอาชีพเท่าไหร่ครับ
บางดุนอาทิตย์หมื่นหนึ่งครับหมื่นหนึ่งครับ
หมื่นหนึ่ง
ครับผม
อาชีพน้องช่วงไหนครับยกไหน
อ๋อตั้งแต่ยกแรกเลยครับ
โอ้โหตั้งแต่ยกแรกเหรอ
ครับผม
โอ้โหเนี่ยฮะเอาชื่ออะไรนะเอา
ขอบคุณครับ อ่าดุนหน้ารามครับ
อาดุลหน้ารามนะครับผมเอาขอบคุณมากครับเอาหยกคีรีชนะมากี่ครั้งแล้วนะ
เจ็ดเจ็ดไฟครับ
เจ็ดไฟติดแล้ว มีในใจไหมอยากเจอใครมีในใจไหม เออเอาเอามีไหมมีไหมอยากอยากไหม
ก็ไม่มีครับแล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
พิกัดเท่าไหร่ที่โชคดีที่สุดอ่ะ
ก็ร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้า
ร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้านะถ้าเกิดชิงร้อยสิบแปดได้ไหม
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากชิงครับ
ช่องเจ็ดสีเคยได้ยังเคยได้เข็มขัดแชมป์ยัง
ยังยังไม่ได้เลยครับ
โอ้โหนี่เจ็ดเจ็ดไฟต์นี่เสื้อสามารถเลยนะถ้าเกิดเป็นช่องเจ็ดสีนะ
ก็ช่องเจ็ดสี่ไฟต์แล้วครับ
สี่ไฟต์
ครับ
สี่ไฟต์ติดกันใช่ไหม
ครับ
เอ้าแล้วอีกสามไฟต์
ครับ
มีลุ้นได้มีลุ้นเสื้อสามารถนะ
ก็มีครับมีครับ
ขอบคุณใครบ้างก็บอกเลยเอา
ก็ขอบคุณเทรนเนอร์ครับขอบคุณ
อ่า
ไอ ไอน้องๆพี่น้องในค่ายมวยครับขอบคุณพี่นุ่มขอบคุณคุณน้อยครับ
อ่า
พี่ออส
ก็ขอบคุณทุกแรงใจครับวันนี้เราทำได้ครับ
พี่ออส
อ่า
ครับ
เอาละครับอายุเท่าไหร่อายุ
ยี่สิบสามครับ
อยู่จังหวัดไหนครับผม
สุรินทร์ครับ
อยู่สุรินทร์ด้วยเอาละครับน้องนี่วันนี้มีกดดันไหมก่อนชกนี่
วันนี้ไม่กดดันไม่บอกน้องว่าแพ้ชนะไม่เป็นไรเพราะว่ากระดูกมวยเขาดีกว่าค่ะแล้วก็
อ๋อ อืม
เออสรีระมันปัดหัวตัวเท่าเราก็มองว่าดูเขาเขาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
ครับ
เนี่ยคนน้องมันน้องมันมีความมานะเชื่อมั่นในตัวน้องอันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ว่าดูเกมการชกเกมการชกอะเราก็มองว่ามันเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เชื่อมั่นเขามากกว่าเพราะว่าเขาเป็นคนที่มุ่งมานะ
อืม ครับผม ฮะฮะ อ๋อ ครับผม
เขาเป็นนักมวยที่อยากอยากต่อยแต่กับมวยเก่ง
โอ
เออเขาคือคือคนอื่นมองว่าสู้ไม่ได้แต่ตัวเขาเนี่ยมองว่าสู้ได้
้ อืม อืม
มันมันหายากที่นักมวยจะเป็นแบบนี้อะค่ะก็เลยก็เลยมั่นใจน้อง
ครับ สบ สบายสบายใจยกไหน ไฟนี้
ยกสามค่ะเพราะยกสามเรารู้ว่าเราล็อกได้แล้วก็
พอเริ่มสบายใจ พอล็อกได้ก็เริ่มสบายใจแล้วเนาะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้เราตั้งเกมมาหลายอย่างถ้าล็อกสู้ไม่ได้แล้วก็เราก็ตั้งขวางสู้เหมือนกันวันนี้เราเราเราแก้เกมมาสองสามอย่าง
โอ้โห ฮะ ครับผม เจ็ดไฟที่ชนะมาน้องนี่มองอนาคตน้องไงครับ
น้องอ่ะความตั้งใจเลยคืออยากได้แชมป์ช่องเจ็ด
อืมอ๋อต้องเจ็ด
มันเป็นความฝันความฝันของเขาที่สุดแล้วแต่ว่าโปรโมเตอร์เขาก็ยังมองว่ายังไม่ถึงก็ค่อยๆเคาะไปตามตามที่โปรโมเตอร์เขาให้
ครับผม อืม อ๋อ
ค่อยไต่ระดับไป
ร้อยสิบแปดตอนนี้ถึงยัง
ร้อยสิบแปดต้องต่อยได้ตอนนี้น้องต่อยได้
ตอนตอนนี้ถึงถึงเวลาชิงยังฮะ
ก็อยู่ที่โปรโมเตอร์
อ๋อ
อยู่ที่โปรโมเตอร์
แต่แต่ถ้าเกิดชิงตอนนี้ได้เลยไหม
ก็ได้แล้วแต่ผมเตอร์ครับ
ได้ได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับ
โอ้อีกสามไฟต์นี่ได้เสื้อสามารถ
ใช่น้อง
คิดว่าน้องจะทำจะทำได้ไหมครับ
เชื่อมั่นเขาทำได้อยู่แล้วความมั่นใจ
อีกสามไฟต์ ที่ช่องเจ็ดสีนะ
ใช่ใช่เขาเขาเขาเป็นคนขยันหนูว่าความหมั่นเพียรของเขาอะสู้ได้ทุกตัวเขาไม่ได้สู้อาวุธอาวุธเขาเขาเป็นมวยโง่อันนี้จริงๆเขาเป็นมวยโง่แต่ว่าความมานะเขาไม่ไม่น้อยไปกว่าใคร
อืม ครับผมเอาละ
ค่ะ